ความรักความรู้แจ้งตอนที่สองร้อยสิบแปด พลังจิตคืออะไร พลังจิตเป็นพลังอำนาจอันลึกลับ ที่มนุษย์เข้าใจกันว่าในตัวของมนุษย์ด้วยกัน จะมีความสามารถพิเศษและมีพลังเหนือธรรมชาติ ในปัจจุบันยังไม่มีเครื่องมือ การทดลองหรือวิจัยแน่ชัด ว่าพลังจิตมีอยู่จริงหรือไม่ Manifest เสก หรืออธิษฐาน คือการตั้งจิตมั่น หรือการใช้สมาธิอย่างแรงกล้า เพื่อเปลี่ยนภาพจินตนาการในหัว ให้กลายเป็นความจริง ในส่วนอารมณ์หรือความรู้สึกนึกคิด มิได้เกิดจากสมอง แต่เกิดจากหัวใจ โดยเฉพาะอารมณ์ขัน นั้นมีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่ทำได้ และคลื่นหัวใจของคนเรา ก็สามารถแผ่ขยายออกไปกระทบหัวใจของผู้อื่นได้ แนวคิดที่แตกต่างกันระหว่างปรัชญาตะวันตกกับโลกตะวันออก กล่าวคือนักคิดสายตะวันตกนั้นเชื่อเรื่องรูปธรรม ส่วนนักปรัชญาตะวันออกลงลึกประเด็นนามธรรม พลังจิตนั้นมีจริง ด้วยผลการพิสูจน์ทางห้องปฏิบัติการ วิทยาศาสตร์ ซึ่งตรงกับแนวคิดแบบตะวันออก โดยเฉพาะวิถีพุทธเรื่องการภาวนา หรือการกำหนดจิต การหยุดดูลมหายใจเข้าออก และเรื่องปราณ หรือพลังลมปราณ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์สายจีนหรืออินเดีย ในวงเล็บ พลังจักราหรือฌาน หรือพลังจักรวาล จากพลังหัวใจ การฝึกจิตให้มีพลัง พลังจิตสูงนั้นถ้าตั้งใจ มุ่งมั่นและมีวินัย รักษาสัจจะ ปฏิบัติตามเทคนิคที่ครูบาอาจารย์แนะนำอย่างเคร่งครัด ผลการฝึกจะช่วยให้ผู้เรียนผู้ฝึกมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้แบบง่ายๆ วิธีการง่ายๆสำหรับผู้เริ่มฝึกนั้นคือ หมั่นทำสมาธิ ฝึกหมุนจักระ ฝึกรับส่งพลังจักรวาลสม่ำเสมอ สำหรับผู้เรียนวิชาพลังจักรวาล วงเล็บวิทยาศาสตร์ทางจิต ผู้ฝึกจำเป็นต้องฝึกให้ถูกต้อง เมื่อเราฝึกปฏิบัติถูกต้อง เราจะมีความสามารถเหนือมนุษย์ แต่การใช้ความสามารถพิเศษนี้ ใช้เพื่อดูแลตัวเอง และช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้น ห้ามนำวิชาความรู้ไปสะกดจิตผู้อื่น หรือนำวิชาความรู้ไปใช้ในด้านอวิชชาเด็ดขาด The Master Healing Master บุญญาภรณ์ ศิษย์วิชาพลังจักรวาล เกื้อกูล บุญญาภรณ์